รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกมูลนิธิทำดี บริษัทดีซี เสนอ ร่วมสนับสนุนโดยการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า ใส่ใจทุกเรื่องกระเบื้องโสสุโก้ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทำดีมีเฮนะครับรายการที่จะตอกย้ำถึงการมีอยู่จริงของการทำความดีและรายการที่ทำให้เราได้รับรู้ว่าความดีงามของการมีชีวิตอยู่นั้นเป็นอย่างไรครับ ท่านผู้ชมเคยถามตัวเองไหมครับถ้าหากว่าเราจะเริ่มต้นเป็นผู้ให้และแบ่งปัน เราจะต้องมีหรืออยู่ในความพร้อมระดับใด แต่สำหรับบางคนนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้มีมากเกินแค่มีเพียงพอที่จะแบ่งปันและมีน้ำใจต้องการจะช่วยเหลือมองความยากลำบากของเพื่อนมนุษย์ร่วมสังคมเป็นเหมือนความทุกข์ร้อนของตัวเอง ทำดีมีเฮวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้หลักการใช้ชีวิตของนักธุรกิจท่านหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างมีน้ำใจต่อผู้อื่นมองเรื่องของการให้และการแบ่งปันเป็นเหมือนพันธกิจที่มนุษย์พึงกระทำต่อกัน พบกับคุณกิตติชัย ไกรก่อกิจกรรมการผู้จัดการบริษัทโสสุโก้แอนด์กรุ๊ปจำกัดครับ
เรามีเงินเก็บ10 บาทเราให้เขาเลย เพราะฉะนั้นเงินเราหาได้เราไปข่วงอะไรจะไม่ต้องไปเก็บให้มันมากมาย
ร่วมสนับสนุนโดยปูนอินทรี โจ๊กข้าวกล้องตราเกษตร คุณกิตติชัยครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงนักธุรกิจที่ร่ำรวยที่สุด
ครับ
อาจจะไม่ได้ติด1 ใน 5นะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงนักธุรกิจที่มีความสุขที่สุด
ครับ ครับ
ผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณกิตติชัยต้องเป็นหนึ่งในนั้น
ครับ อ๋อครับ
วันนี้เราคงไม่ได้มาพูดถึงความสำเร็จของโสสุโก้นะครับเพราะว่าโสสุโก้เนี่ยสำเร็จอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าชอบแนวคิดของคุณกิตติชัยในเรื่องของการให้ครับ
ครับ ครับ
การให้เริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่
ผมว่าการให้นี่เราไม่จำเป็นต้องรวยค่อยให้นะครับ
ครับผม
จริงๆแล้วผมทำงานตั้งแต่7 ขวบอะ
ครับ
คือเรามีแหล่งของการทำงานมีรายได้อยู่แล้วเราไม่รู้สึกว่า ลำบากในเรื่องการหาเงินเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เด็กๆเราสงสารเห็นคนแก่ขอทาน
อืม ครับ
กำลังคุ้ยขยะอะไรเราก็หาเงินมาได้เรามีเงินเก็บ10
ครับ
บาทเราให้เขาเลยเพื่อที่จะไปให้เขาได้ประทังชีวิต
อืม คุณกิตติชัยครับดูเหมือนว่าทำงานตั้งแต่เด็กชีวิตก็เรียกว่าต่อสู้มาตั้งแต่เด็ก
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เงิน10 บาทในสมัยนั้นคงไม่ได้หาง่าย
ก็กินก๋วยเตี๋ยวได้5
และ
ชาม
ครับผม
มากกว่านั้นถ้าเด็กตอนนั้นได้ถือว่า10 ชาม
เงินก็หายากทำไมเราถึงให้กันได้ง่ายๆแบบนั้นฮะ
ผมคิดว่าผมมีพลังในการหาเงิน
<laughs> ดีจังเลย
<laughs> ครับมีพลังในการหาเงินครับเพราะว่าคิดว่าเรามีโอกาส
ครับ ครับ
ในการที่จะหารายได้คือผมทำงานตั้งแต่เด็ก
ครับ
7 ขวบแล้วก็ไปทำงานที่ ร้านกาแฟเล็กๆ ก็ถือว่าเราทำงานเนี่ยหาเงินได้เยอะส่งค่าเรียนได้ค่าเทอมเทอมละ 100 บาทเอง
โอ้โห เทอมละ 100
เพราะฉะนั้นเราก็หาปิดเทอมใหญ่นี่เราหาได้ทั้งทิปเราได้ทั้ง300-400ครับ
เราก็เลยมีพลังในการหามากกว่าคนอื่นก็เลยคิดที่จะหยิบยื่น
ครับใช่ครับ ใช่จริงๆแล้วต้องยอมรับว่าเงินมันก็
ครับ
เป็นแค่ว่าให้เราได้ใช้ในช่วงเรามีชีวิตอ่ะ เพราะฉะนั้นเงินเราหาได้เราไปข่วงอะไรจะไม่ต้องไปเก็บให้มันมากมาย
ตายก็เอาไปไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับครับ
เพราะคิดแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับคิดแบบนี้ครับ
คุณกิตติชัยครับตลอดระยะเวลาที่เรียกว่าให้คนมามากมายเนี่ยมีเรื่องราวไหนไหมครับที่ให้เป็นรูปธรรมแล้วก็อยากจะบอกเล่าให้กับแฟนๆรายการทำดีมีเฮได้รับทราบ
จริงๆแล้วประทับใจเยอะมาก
ครับ
นะครับ คือถ้าประทับใจ มีอยู่4เรื่องใหญ่ๆ
ครับ
เรื่องที่1ก็คือว่า ได้ช่วยชีวิตพระ
ช่วยชีวิตพระ
ช่วยชีวิตพระครับเรื่องที่2ก็คือว่าได้สร้างพระใหญ่เพื่อคืนแผ่นดิน
ครับ
คือพระพุทธ โลกุตตระมหามุนี
ครับ
ซึ่งสร้างอยู่ที่อำเภอปายสูง22 เมตร
โอ้โห
แล้วก็เรื่องที่3ก็คือเจ้าแม่กวนอิม
ครับ
ซึ่งตอนปี 47 เนี่ยเกิดสึนามิที่เขาหลัก
ครับ
เนื่องจากพระที่ผมช่วยชีวิตเนี่ย
ครับ
ท่านก็ มีหินอ่อนหยกหินสีขาวจากเวียดนาม
อืม ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นของประเทศไปแล้ว แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเพิ่งทำเสร็จคือห้องประชุมให้ผมเป็นศิษย์เก่าไตรมิตร
ครับ
สร้างห้องประชุมซึ่งทันสมัยมาก
ครับ
เป็นเรียกว่าทำเทศมหาชาติระดมทุน สร้างเสร็จ ถ้าเรามีทานมันก็รองรับเราเราไปไหนก็ไม่มีศัตรูแล้วเพราะเรามีแต่มิตร
ครับ ครับ
เราต้องเข้าใจว่ามนุษย์เรานี่ศักดิ์ศรีเท่ากันทุกคน ทุกคนมีหมดคุณจะเอาอะไรไปให้ใครอ่ะ
ร่วมสนับสนุนโดยเดอมันตราสุดยอดความมหัศจรรย์แห่งชีวิตปตท.สผ.คุณกิตติชัยครับหลายๆคนก็มีวิธีคิดแบบนี้ว่าเราจะต้องรวยก่อนหรือเปล่าเราถึงจะให้คนอื่นได้เพราะบางคนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีเยอะเหมือนคุณกิติชัยแล้วจะให้คนอื่นได้ยังไง
จริงๆไม่จำเป็นนะฮะ ผมให้ตั้งแต่ตอนสมัยผมได้วันละ2 บาท
ครับ
แล้วก็ทำบุญมาเรื่อยๆคือให้ทุกวันน่ะ
ครับ คุณกิติชัยครับเนื่องจากการที่เราให้มาอย่างมากมายนะครับเห็นบอกว่า
ครับ
มีผลต่อการทำธุรกิจไม่เคยประสบปัญหาเลย
ไม่เคยเลยเพราะว่าเราเป็นลูกจ้างมาก่อนเราก็ทำงานให้ซื่อสัตย์
ครับ
แล้วก็ไม่ทำบาป
ครับคุณกิติชัยครับเรื่องของการให้เนี่ยส่วนหนึ่งมาจากการที่เรา ยึดถือยึดมั่นในหลักพุทธศาสนาไหมครับ
ครับ อ๋อใช่เลยครับคือการให้นี่เราไม่ได้หวังนะจริงๆการที่ผม
ครับ
ไม่ได้หวังบุญเลยนะ
ครับ
การให้เป็นการสละกิเลสเรามากกว่าคือทำให้เราไม่โลภ
ครับ
เราไม่ทำผิดเรามีความหิริโอตตัปปะคือความละอายบาป แล้วสำคัญที่สุดมนุษย์เราถ้าเรากตัญญูเหมือนอย่างเราทำงานให้ใครเนี่ยเรากตัญญูเจ้าของเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดหลักที่ผมยึดถือเลยแล้วพอเราทำงานลูกน้องเราเองก็
ครับ
เดี๋ยวนี้เราเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งลูกน้องก็ทำงานเราอย่างที่เราเคย
ครับ ครับ
มันเป็นบุญกรรมเห็นไหม
คุณกิติชัยครับ
ครับครับ
หลายๆคนเนี่ยทำธุรกิจก็วางเป้าความสำเร็จไว้ที่ยอดขายความร่ำรวย
เข้าใจ ฮะ
คุณกิติชัยวางเป้าความสำเร็จไว้ที่ตรงไหนครับ
คือเป้าหมายจริงๆทุกธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกคนมีเป้าหมาย
ครับ
ที่ว่าให้บริษัทมีกำไรอันนี้เรื่องจริงทุก
ครับ
ผมก็มีแต่ก็เราคิดว่าสิ่งที่เราทำเราคิดแบบทุกคนได้
ครับ ครับ
แต่ไม่ได้คิดว่าเราเทข้างเดียว
ครับ
การทำธุรกิจ สินค้าคุณภาพก็ต้องกระจายไปเป็นคุณภาพที่ดีไม่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค
ครับ ครับ
เราต้องเข้าใจว่ามนุษย์เรานี่ศักดิ์ศรีเท่ากันทุกคน
ครับ
เสียดายคนไทยเนี่ยถ้าเรายังรู้จักบางคนได้ฟรีๆยังไม่เป็นเลย
ครับ
รู้จักอนุโมทนาแค่นั้นก็ได้บุญฟรีๆแล้วใครทำดีเราอนุโมทนาทุกวันเก็บ
ครับ
บางคนไปติดลบ
ครับ
ไปว่าคนทำบุญตรงนี้กลายเป็นว่าติดลบตัวเองโดยไม่รู้ตัวนะจะเป็นทางตันตัวเอง
ครับ
เลยอยากจะเป็นแนวทางว่าของฟรีๆที่พระพุทธเจ้าสอน
บอก ครับ
ทำไปเถอะ
ครับ
ถ้าเชื่อมันทันสมัยนะความจริงพระพุทธเจ้าเราค้นพบ
ครับ
ที่เป็นคลื่นเป็นเว็บนะเดี๋ยวนี้เราสามารถเห็นไหม Facebook FaceTime เห็นหน้ากัน
โอ้ ครับ
แต่คลื่นจิตใจเราเนี่ยยิ่งกว่าอะตอมที่พลังงานตรงนี้ มันเป็นตัวดูดเลยนะถ้าคิดดีก็ดูดดีคิดไม่ดีก็ดูดไม่ดีกลับมา
ครับ ผมชอบคำพูดหนึ่งของคุณกิตติชัยที่บอกว่าโชคดีเหลือเกินที่มีโอกาสเป็นผู้ให้
ครับใช่ครับ
อันนี้เป็นยังไงฮะคำพูดนี้
จริงๆ ก็ที่ว่าไงเราเนี่ย
ครับ
คือการที่เรามีโอกาสให้คือเขารับเราเราต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำแบบที่เขารับถ้าเราลองไปเกิดในยุคพระศรีอานนี่นะ
ครับ
ทุกคนมีหมดคุณจะเอาอะไรไปให้ใครอ่ะ
คุณกิตติชัยครับจนถึงวันนี้แล้ว ยังมีอะไรที่เป็นความฝันว่าอยากจะให้กับสังคมนี้กับประเทศนี้อีกไหมครับ
ก็คือสิ่งที่ทำก็ยังไม่เสร็จนะครับก็ยังก็คิดว่าถ้าทำได้ก็ทำจนกว่าชีวิตจะหาไม่เพราะจริงๆแล้วก็ไม่ได้หวังอะไรที่จะนำติดตัวไปนอกจากสิ่งที่ติดตัวที่เราเชื่อก็คือว่าความดีที่ยังมีคนระลึกถึงอยู่แค่นั้นเองครับ
ครับครับผม ครับ ท่านผู้ชมครับการที่เราจะชื่นชมหรือนับถือใครสักคนนั้นอาจไม่ใช่มาจากความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับแต่น่าจะมาจากสิ่งที่เขาประพฤติปฏิบัติมากกว่าการให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนการช่วยเหลือโดยไม่คิดว่าเป็นภาระหรือปัญหา แต่กลับมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เราได้ทำดีได้ช่วยเหลือคนที่ทุกข์ยากมากกว่าบุคคลที่คิดเช่นนี้เลยครับที่ควรค่าแก่การนับถือจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับสามารถติดตามรายการทำดีมีเฮได้นะครับทุกวันเสาร์เวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีท่านผู้ชมสามารถติดต่อกับรายการของเราได้นะครับตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้สำหรับวันนี้ผมและคุณกิตติชัยต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ถ้าเราเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้านะทานศีลภาวนาใช่ไหมทานมาก่อนถ้าเรามีทานมันก็รองรับเราเราไปไหนก็ไม่มีศัตรูแล้วเพราะเรามีแต่มิตร
ครับ ครับ